ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เคารพ และคิดฮอดคิดถึงทุกท่านครับ ก่อนอื่นขอ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆผู้ที่เข้ามาครับผู้มีน้ำใจดีงามครับเข้ามารับชมช่องทางคนรักเกษตรนะครับ สวนพี่ลมไพ ขอรายงานตัวครับน้อมรับ ทุกคน ครับผู้ที่มีจิตใจดีงามและประเสริฐเยี่ยม นะครับ ขอ รายงานตัวช่องคนรักเกษตรนะครับลุยสารพันข้าวเหนียวคนจนผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอ น้อมรับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ทุกท่าน ผู้ที่มีเกียรติ ทุกชนชั้นนะครับ ก็เข้ามา ให้กำลังแรงใจครับทางสวนของเฮาภาคส่วน การ เป็นไปเฮาก็เฮ็ดไปให้พี่น้อง เบิ่งเยี่ยมชมก็บ่สวยหรูบ่ดูดีก็ขอโทษขออภัยเฮาก็ เฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้นะครับโดยกำลังแรงกายเฮา เข้ามา เบิ่งแยงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮาก็ บ่ได้หรูหราเวอร์ว่าอิหยังครับ พี่น้องเพื่อนๆก็ขอให้ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจผมก็สิได้นำ เยี่ยมชมเบิ่งแยง ทุกท่านนะครับ เฮาก็ เป็น เกษตร พื้นฐานนะครับ เกษตร รากดินรากหญ้าและพี่น้องเพื่อนๆเฮาก็สามารถ เอา สิ่งที่เฮามีให้พี่น้องรับชม ทางสวนเฮาก็บ่ได้หรูหราคือผมบอกไปบางหันนะครับ พี่น้องเฮาก็ เฮ็ดไปนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูกาลหน้าฝนเข้ามาหญ้าก็เกิดแห้งหญ้าก็เกิดคัก เฮาก็คอยเฮ็ดคอยทำไปครับ บางท่านบางท่านเฮาสิถ่ายเฮาถ่ายให้เบิ่ง ก็ท่านได้สวยหรูดูดี ก็ความแตกต่างเฮาก็สิคอยเฮ็ดคอยทำไปครับเพื่อนๆคอยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัดหญ้าตัดยูเป็น สุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ตัด หญ้าพวกนี้เฮาก็สิเป็น ตัดลงไปเขาก็สิเป็น สารอาหารของ พืชไม้พืชผักเฮานะครับ ก็พิจารณาโดยการรับชมนะครับเฮาก็เฮ็ด แบบเกษตร เฮ็ดแบบลูกทุ่งเลยพี่น้องเฮ็ดซ้ำมีดีซ้ำเห็น บ่ได้ไปซีเรียสกับการเฮ็ดการทำภาพพี่น้องเยี่ยมชม การเปลี่ยนแปลง เฮาก็คอยปฏิบัติผลัดเปลี่ยนไปนะครับ ก็ขอ เรียนเชิญนะครับน้องใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาติดตามเบิ่งแยง นะครับให้กำลังแรงใจ ต่อไปเฮาก็สิคอยเฮ็ดคอยทำนะครับ ช่วงนี้ คือ หน้าฝน ฤดูกาลหน้าฝนนี่ก็ แมงหรือบงนอนก็หลายดีครับเพื่อนๆหลายดีเพราะว่าเฮาก็ บ่ใส่สารเคมีเฮาก็พยายามเฮ็ด เอา สิ่งใดที่สามารถ มากำจัดบงหนอน ด้วยการที่บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับเฮาเน้นหนัก อย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆเฮาก็ขายสวน เกษตรทั้งหลายทั้งปวงทุกคนก็สิคิดบ่แตกต่างกันนะครับ พวกที่เฮ็ดเกษตร ปราศจากสารเคมีหรือปลอดสาร นี่แหละครับคือประเด็นหนักของทางสวนของเฮา เพราะว่า นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง อ้ายชายน้องนุ่งทุกท่าน ก็เข้ามา เบิ่งการเคลื่อนไหวหรือการเฮ็ดการทำ นะครับมันก็เป็นไปตามแบบนี้รูปแบบของเฮาเฮาก็เฮ็ดไป นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็บ่คือเฮาคิดปานใดครับ ปัญหา มันก็มากล้นล่ะครับน้องๆการเฮ็ดเกษตรแต่เฮายืนหยัดอยู่ได้ด้วยการเอาใจสู้ครับนะครับ ใจใหญ่กว่าโตนะครับเพื่อนๆเฮาก็เฮ็ดไปนะครับสิ่งใดที่ มันสิ ประคับประคองให้เฮาอยู่ได้ มี การเคลื่อนไหวการอยู่ ครอบครัวที่เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดความผาสุก นะครับเฮามีอยู่มีกิน คือเป็นการยึดหลัก อาชีพที่มั่นคงนะครับ มันบ่งามบ่สวยหรูก็ ขอโทษขออภัยนะครับเฮาก็ เฮ็ดแบบเกษตรแบบปลอดสารนะครับปลอดสารเคมี ถ้าเกษตรที่บ่ปลอดสาร สังเกตง่ายๆเพื่อนๆผมจังบักพริกบักเขือ สิบ่เป็นใบ แบบนี้นะครับ สิเป็น ใบสวยหรู เขียวกะกี้ดูดีนะครับแต่สำหรับเฮา เฮาก็เฮ็ดเพราะหยังเพื่อหยัง เพื่อเป็นเกษตรนำรูปแบบและแบบอย่างให้น้องๆได้รับชม แบบที่ปลอดสารนะครับสำหรับเฮากินหรือรับประทานคนไก่ เฮาเอานำส่งต่อสู่ชุมชนมันก็บ่เป็น อันตรายต่อสุขภาพ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆมือใหญ่นะครับผู้ติดตาม หลายๆเป็นหมื่นเป็นแสนก็ เข้ามาให้กำลังใจครับเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีงามและประเสริฐยิ่งสำหรับ คนเฮา นะครับเกษตร การเฮ็ดเกษตรมันก็ เกิด ประโยชน์อย่างยิ่งครับได้ทั้ง ความอิ่มเต็มได้ทั้งความผาสุก นะครับได้ความผาสุกเฮาก็ สามารถ มีรอยยิ้มนะครับกับครอบครัวตื่นขึ้นค่ำมา พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ เปลี่ยนแปลง โดยการปฏิบัติของเฮา การเฮ็ดการทำจังบักพริกนี่ก็ได้ มาได้ผลมาตลอดนะครับเพื่อนๆได้มาตลอด ตั้งแต่แรงๆอยู่พุ่น จนป่านนี้ครับฤดูกาล พี่น้องสำหรับ รอบข้าง ถ่ายทำให้เบิ่งครับมองขี้ไล่มองดีเฮาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเฮาก็สิค่อย เฮ็ดไปตัดหญ้าตัดยูเป็นเศษ วัชพืชต่อไปเป็นสารอาหารโปรตีนชั้นเยี่ยม ให้พืชเฮาอันใดตายเฮาก็หามาปลูกใหม่ นะครับหามาปลูกใหม่ตัดหญ้าออกได้หญ้าออกครับพี่น้องเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องสิไปใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าหญ้าให้ พื้นที่เฮาหรือพื้นดินเฮา เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าพ่นยาฆ่าหญ้าต่อไปเขาก็เกิดเชื้อโรคเชื้อรา หรือ อันตรายต่อต้นไม้ต้นไหลเฮาหรือสุขภาพนะครับ ผลข้างเคียง ก็หลายนะครับเฮาก็พยายาม ทุกคนทุกสวนเพิ่นก็ออกมา ให้ความรู้ให้เก็บความรู้การ รักษาดูแล ต้นพริกต้นหญ้าต้นพริกต้นไม้ต้นไหลก็พืชผักเพื่อนๆพี่ๆเพิ่นเฮ็ดได้ทำได้นำเสนอให้เฮาเบิ่งแยง นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมภาพลับมุมมอง ก็สิค่อยเคลื่อนไหวเปลี่ยนไปนะครับค่อยเคลื่อนไหวค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่แหละครับพี่น้องค่อยคูค่อยเกา ค่อยบอกค่อยจาค่อยเฮ็ดค่อยทำนำพา ให้เฮาอยู่ซุ่มกินเย็นมันก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับสำหรับน้องๆผู้ที่ เขามาเยี่ยมชมให้กำลังแรงใจก็ถือว่าผู้นั้นมีความตั้งใจใส่นะครับ การอยากเฮ็ดอยากทำเพราะเนื้อที่บางคนก็ว่าเนื้อที่บ่หลาย เฮ็ดได้บ่นี่แหละครับคือ ผมก็อยากให้ เหตุผลและความรู้และสาระแก่พี่แก่น้องนี่ครับคือการ ได้หญ้าเสียหญ้ามันก็สิเป็นประโยชน์นะครับเฮาเสียออกได้ออก เขาเหล่านี้ก็สิเป็นปุ๋ยนะครับย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เฮาได้อยู่ได้กินนะครับ ก็สิเป็นสารอาหารชั้นเยี่ยม ต่อไปนะครับสำหรับ การเอาลงคุ้มเงาเฮาได้หญ้าออกแล้วเสียหญ้าออกแล้วเฮาเอาลงคุ้มเงาเขาก็สิย่อยสลายนะครับเป็นปุ๋ย เป็นสารอาหารชั้นเยี่ยม สภาพดินของเฮามันแตกต่างนะครับแตกต่างคือการดูแลรักษายากนะพี่น้องหน้าแล้งมา ดินทราย ฮ้อนดินทรายแห้ง เข้าน้ำก็บ่สามารถที่ประคับประคองอยู่ได้ ต้นไม้ต้นใดที่สามารถ มีความแข็งแรงเขาก็จังคอยอยู่ได้นะครับเพราะว่าสภาพดินของผมอยู่นี่มันเป็นสภาพดินที่ ดินทรายแดงนะครับดินทรายแดงคือแห้งไวนะครับตัวอย่าง คือผม ก็อยากให้พี่น้องหันสภาพดินทราย นี่คือปัญหาหลักๆนะครับต้นไม้ก็ตายนะครับฝนตกเร่งๆมากก็ เกิดความชุกความชุ่มเกินไปกาลมกาตายนี่แหละครับคือปัญหา ทางสวนของผมก็เลยอยากให้พี่น้อง สำหรับผู้ที่พื้นที่ต่ำหรือพื้นที่ที่ สูง อาจจะเป็นสภาพดินเหลืองหรือดินหินแห่นี่ก็เจอปัญหาคือกันครับ ปัญหาหลายคือกัน ภาพลับมุมมอง ของเฮา การ ดูแลรักษา มันก็มีวิธีการหลายอย่างนะครับ การดูแลรักษาการเอาใจใส่ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับน้องๆทั้งหลายทั้งปวงทุกคน เป็น ผู้เยี่ยมชมเข้ามาเบิ่งแยงแล้วก็ขอให้ จงพิจารณาเพราะว่าการปรับปรุงนาดินทั้งหลายทุกคนก็อาจจะบ่เข้าใจการปรุงนาดินเฮาเฮ็ดจั่งใด นะครับเพราะว่าสภาพดินเฮาบ่ดีเฮาก็ต้อง ปล่อยเขาไว้ครับหญ้าซุมนี้เขาขึ้นมาสูงๆเฮาก็ค่อยให้เขาแก่เฮาก็ค่อยตัดลง เพื่อตัดให้เขา ย่อยสลายเพื่อปรับปรุงหน้าดินเฮาก็สิค่อยดีไปนะครับค่อยดีไปปีนั้นที่นี่ไป ที่ สภาพดินของเฮาก็สิค่อยดีไปเรื่อยๆ นะครับ อันต้นไม้ที่หรือต้นกล้วยขนาดกล้วยทนแล้งเพื่อนๆก็ยังตาย สิคักสิแหน่ส่ำใดนะครับกล้วยขนาดกล้วยทนแล้ง เดือน4เดือน5มานี่ ที่ผ่านมานี่ก็ตายบ่น้อยนะครับ ถ้าหากบ่มีความ เอาใจใส่บ่มีความ บ่มีใจสู้ก็สิอาจจะเกิดความท้อแท้นะครับ นี่แหละครับคือ การที่ยืนหยัดมันก็ หลายองค์ประกอบนะครับการหมุนเวียนทุนหมุนเวียนการหามาใส่ ก็เลยผมก็เลยอยาก อธิบายว่าคือการเป็นหยังคือเป็นหยังจังอยากให้พี่น้องปลูกพืช ล้มลุก พืชล้มลุกนี่หมายความว่าพืชหมุนเวียนพืชอายุสั้นนะครับที่พืชปลูกสามารถปลูกให้เฮาให้มีรายได้ให้เยอะกันไปชดเชย ไปได้ทุกเดือนนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ก็คือ มันก็ยืนหยัดบ่ได้นะครับมันก็ยืนหยัดบ่ได้ เฮาก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้อง ปลูกพืชหมุนเวียน ปราศจากสารเคมีเฮาก็สามารถเฮ็ดให้เขา เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเกษตรทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกท่านก็ว่า บางท่านเพิ่นเป็นเกษตรเชิงธุรกิจเกษตร คนรวยนะครับเกษตรคนรวยเพิ่นก็สามารถปลูกพืชไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ไว้เพื่ออนาคตมื้อข้างหน้า แต่เฮาเกษตรแบบพื้นฐานเกษตรแบบคนจนเฮาก็ต้องเฮ็ดไป ประคับประคองไปครับปลูกพืชอายุสั้นเพื่อได้หมากได้ผลได้จำหน่ายขายไปได้ค้าได้ขายได้หมุนเวียน เพื่อมาต่อยอดให้ทางสวนเฮา นะครับ ให้ดีขึ้นเฮาก็ค่อยพัฒนาไปครับเฮาบ่ต้องไปคิดว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิหรูหราเพื่อว่าคือสวนเพิ่น นะครับเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับเฮาก็เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้ ด้วยใจมักสยางครับพี่น้องเพื่อนๆด้วยใจมักเฮาก็เฮ็ดไป เว้ากับพี่กับน้อง เปิดใจให้พี่น้อง ต้อนรับทุกท่านทุก ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลทุกช่วงชั้นนะครับสำหรับการ อยากเฮ็ดเกษตรนี่ผู้อยากเฮ็ดก็หลายผู้หาประสบการณ์ก็หลายแต่ แนะนำให้น้องๆลงมือทำเลยครับลงมือทำเลยเพราะว่าการเวลา บ่ถาบ่คล้องเฮาหลายปีหลายเดือนไปเสียเวลาคือการเฮ็ดการทำพวกเขาเหล่านี้ อยากมีอยู่บ้านอยู่ซองอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่กับครอบครัวนั่งกอดคอเว้ากันกินข้าวล้อมวงกินข้าวหอมผ้าตื่นขึ้นมาเฮาก็เห็นหน้าเห็นตา พร้อมลูกพร้อมเมียพร้อมครอบครัวมันก็มีความสุขแค่นั้นนะครับ คนเฮา ด้วยบริการโดยบริ แยกแยกขัดพากกันก็เข้าไปหาเหตุการณ์ในงานในเมืองในหน้า เฮาเอาของเฮานี่เฮ็ดของเฮาครับนะครับตื่นขึ้นมาเฮ็ดตั้งหน้าได้เฮ็ดของเฮา ได้น้อยได้หลายมันก็มีความสุขครับความเอิบอิ่มความอุดมสมบูรณ์ มันก็สิค่อยเกิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดให้เฮา ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ได้น้อยก็ยังดีครับได้น้อยก็ยังดีพี่น้อง เฮาก็ได้อยู่แบบมีความสุขฟังเสียงนกเสียงหนูเป็นหมู่เป็นพวกอยู่กับทงกับทาเป็นธรรมชาติครับเงียบสงบดีผมว่า นี่ครับวิถีชีวิตของเกษตร หรือคนอีสาน บ้านเฮาทุกคนย่อม เฮ็ดได้เพราะว่าคนอีสานมีแต่ความขยันครับมีแต่คนขยันทุกคนทุกท่าน เพิ่นก็แบ่งปันครับแบ่งปันทุกคนเฮาสามารถถามกันได้นะครับถามไทยกันแบบแลกเปลี่ยนแบบชั้นพี่น้องทุกสุข สารทิศทุกสิ่งทุกอย่างไกลๆเฮาก็ สามารถตอบโจทย์ให้พี่น้องการรักษา ต้นไม้ต้นไรหาผลเกิดเชื้อราน้ำเงาน้ำข้นเฮาเอาหยังใส่นะครับพี่น้องก็พยายามอย่าถิ่มปูนขาวนะครับปูนขาวนี่พยายามใส่เงาไม้เอาพืชไม้เฮาเพราะว่า ช่วงนี้ฝน ตกชุก นะครับ ปูนขาวเฮาก็พยายามโรยเงาเขาไว้ ต่อไป มือข้างหน้ามันก็สิมีมือดีนะครับมือนี้ มือมีแกะมือมืดก็มีมือแจ้งนะพี่น้องบ่ต้องมาคิดหยังมากมายผมคือกันบางที่ก็เกิดความท้อแท้ แต่ก็พยายามเข้ามาแชร์ประสบการณ์ให้แก่พี่แก่น้องให้น้องนุ่งรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ อยากให้ เบิ่งเยี่ยมชมอยากให้ เฮ็ดให้ทำนะครับโดยการที่ ว่าอยากให้ไปเป็น ลูกจ้างผู้อื่นนะครับเฮาเฮ็ดของเฮา เฮาได้ความทั้งความรู้ครับได้ทั้งประสบการณ์เฮาสามารถสิ รู้ทุกอย่างกับพืชไม้พันธุ์ไม้พืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างในหัวในสวนที่เฮาปลูกลงไปแล้วเฮาสามารถสิรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดสิงามเฮ็ดจั่งใดสิดกมากดกเฮ็ดจั่งใดสิได้ผลผลิตที่คุ้มค่า นะครับ มันบ่ยากพี่น้อง การเฮ็ดให้พวกเขาเหล่านี้แม่นต้นบ่งามใบบ่เขียวเฮ็ดจั่งใดสิให้หมากดกมันก็มีวิธีการครับ พูดเอาเศษ วัชพืชที่เฮาตัดถิ่มเศษ ต้นกล้วยต้นไม้หรือ ใบไม้ใบไหลเฮาก็มาหมักหมมผสมกับกากน้ำตาลหมักไว้ครับพี่น้องมันก็ สิเป็น ฮอร์โมนชนิดดีนะครับดีก็เฮาซื้อทางทองตลาดทางทองตลาดนะครับตามตลาด บอกพี่บอกถือขออภัยครับพี่น้องบ่ได้ตัดต่อบอกง่ายๆไปโลดให้พี่น้องฟัง แบบ เกษตรดูอีสานง่ายๆนะครับก็ขอมื้อนี้ ให้น้องนง ผู้ที่เขามาเยี่ยมชมก็ ขอให้เบิ่งเป็น ช่องทางเกิดข้อคิดนะครับที่เฮา จังที่ผมปลูกผัก ยกแค่มันดีแบบใดคือ ได้ความมุ่ง ก็การความมุ่งนี่คือ มันดีพี่น้องกันแมลงได้ อันดับหนึ่งนะครับกันแมลงที่เขามาก่อกวนพืชผักเฮา นะครับพวกบงพวกนอนเฮาก็กำจัดกลางคืนเฮาก็ มาหากำจัดเอานะครับเพื่อนๆสำหรับที่นี้บ่ระยะห่างครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งแยงเป็นกำลังแรงใจให้ช่องทางเฮาก็สิคอย เคลื่อนไหวนำสิ่งที่ สาระครับเอาสาระผมสิพยายามเอาสาระให้น้องให้นุ่งให้พี่ให้น้องให้เพื่อนๆทุกคน เข้ามา รับฟังผมบอกเป็นประโยชน์กับผู้ พี่พกมาพ้องประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผู้ที่บ่มักก็เลื่อนผ่านผู้มักก็ เยี่ยมชมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเคารพทุกท่าน กราบขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามเบิ่งแยง ต่อไปนะครับสวัสดีและขอบคุณครับ